ตัวนี้พี่กดเข้าไปเลยครับ สามารถสั่งสตาร์ทรถระยะไกลพี่อยู่ต่างประเทศก็ทำได้ครับ เพื่อในเรื่องของการเราต้องสตาร์ทรถฟอร์ดตอนนี้มันจะมีในเรื่องของโมเด็มเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปถ้าพี่ไม่สตาร์ทมันประมาณเกิน7วันอ่ะมันจะขึ้นเข้าโหมด Deem Sleep Deem Sleep คือแบตเริ่มมีปัญหานะครับคือแบตมันหมดนั่นแหละนะครับเพราะเรามีโมเด็มในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆพวกนี้นะครับพี่ต้อง สัก3วันพี่สตาร์ทก็ได้ถ้าไม่ได้ขับสตาร์ทให้มัน15นาทีเพื่อให้ไดชาร์จมันเริ่มทำงานนะครับอันนี้ป้องกันในเรื่องของการแบตหมด นะครับ ง่ายๆนะครับ ล็อกรถเดี๋ยวบอยปิดไฟก่อนนะ
ระบบเยอะไหมคะพี่กบ
พี่
เยอะมากอะ
ในพี่โกบอกว่าพูดไปนี่จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกจำได้บางอย่างนั่นแหละไม่เป็นไรพี่มันเป็นเรื่องปกติ
จำไม่ได้
<laughs> เราต้องไปเล่นเอง
ระบบเยอะมาก
กดทุกอย่างกดค้างที่น้องสอนยัง ให้มันหมุนอย่างนี้นะครับไม่ใช่แตะแล้วยกนะกดค้างให้มันหมุน ไฟกระพริบก็คือ รถล็อกเรียบร้อยแล้ว อยู่ที่สัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะที่หมุนช้าคืออาจจะสัญญาณตรงนั้นมันช้า ต้องมีสัญญาณแล้วนะถึงจะใช้ตัวนี้ได้โดนตัดโทรศัพท์ใช้ไม่ได้นะ บอกไว้ก่อน ปลดล็อกกดค้างเหมือนเดิมครับพี่ ให้มันหมุนปล่อยให้เลย นะครับ ไฟหน้ากระพริบ ทุกอย่างติด สตาร์ทรถเช่นเดียว กดค้าง รถมันจะพุ่งวะเนี่ย <laughs>
มันคืนไปตัวพีเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
มันคืนนี่แล้วผมก็แกล้งแย่พี่ไงก็เลยจะรู้ไง ถ้าถูกต้องก็คือสตาร์ทแล้วเนี่ย
สตาร์ทแล้ว
ถ้าเรากลัวหลงลืมอ่ะ แม่งสั่งอยู่ไกลเลย ลืมดับไม่ต้องกลัวครับมันขึ้นฟ้อง ถ้า15นาทีพี่ไม่กดดับเครื่องรถจะกดดับให้เอง นะครับอันนี้คือที่เขาอย่างที่บอยบอกไปตอนแรกอะที่บอยบอกว่าถ้าพี่อยู่กับรถเองอะพี่มาสตาร์ทเป็น manual อะให้สตาร์ททิ้งไว้ไม่คือไม่ได้ขับมา รักษาแบตถนอมแบตอะต้องสตาร์ททิ้งไว้ประมาณ15นาที เพื่อให้ไดชาร์จอะไรมันปั่นทำงานให้เข้ากระแสแบต เพราะว่าถ้าพี่สตาร์ทแป๊บเดียว พี่ก่อนไปก่อนหมดแล้วไม่มีแล้วนี่ครั้งนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ลองดับเครื่อง
เหมือนเดิม ดับเครื่อง กดให้หมุน
เครื่องดับ
ทุกอย่างหยุด ทำงาน